สวัสดีค่ะ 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 อากาศร่มรมเย็นฝนตกด้วย เห็นไหมได้ยินเสียงฝนไหมข้างนอกฝนตกนะจ๊ะ อ่า อารมณ์ดีๆฮึกเหิมนะคะ ก็เลยเอาพี่ไพ่มาเปิดเล่นนะ เออ พี่ไพ่เขาอยากบอกอะไร ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ อยากบอกอะไรไหมเนาะ ในห้วงนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเรามาดูไปด้วยกันนะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่ง แต่ถ้าท่านใดผ่านมาฟังแล้วแบบมารับพลังงานดีๆอ่ะนะคะ หรืออยู่ในสภาวะห้วงนี้อารมณ์แบบนี้ก็ ขอให้โชคดีมีสุข <laughs> นะคะ ถ้าฟังแล้ว ไม่ตรงไม่ใช่ก็ข้ามผ่านนะคะ ก็คือแค่เอาไพ่มาเล่าเรื่องเฉยๆนะ มาอ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะคะ ดูซิไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเราเนาะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างไหมเนาะ ซึ่งไพ่นี้จับรอไว้แล้วนะคะ เออ เพราะฉะนั้นอ่านเลยมะ อ่านกันเลยมะ พอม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  <laughs> ไพ่ใบแรกจ้า ไพ่ใบแรกนะคะ เห็นไหม คนสองคนเขาวิ่งอยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ อีกคนนึงวิ่งเข้ามาหา เห็นไหม หัวใจเต็มดวงนะคะ ก็บ่งบอกถึงสถานการณ์เราตอนนี้นะคะ ว่า หนึ่ง ช่วงนี้เราอาจจะเป็นแบบช่วงผ่อนคลายสบายใจขึ้นนะ เริ่มมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เริ่มมีจิตใจที่ เขาเรียกว่าอะไรสว่างขึ้นไม่หม่นหมองนะคะ อืม มีความเป็นอยู่ที่ คล่องตัวขึ้นแล้ว หรือราบรื่นขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มีภาวะจิตที่ดีบางท่านเนี่ย เอ่อ หรือตัวเราดีกว่า เอาตัวเราดีกว่า นะ อาจจะแบบว่า เฮ้ย สนใจดูแลสุขภาพนะ หันไปออกกำลังกายนะ ไปวิ่งนะ เออ หรือหาอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เอ่อ เป็นช่วงที่ผ่อนคลายตัวเอง เป็นช่วงที่สบายใจขึ้นนะคะ ภาพทิวทัศน์เห็นไหม สว่างไสวฟ้าเปิดต้นไม้เขียวนะ มีนกอยู่เคียงข้างนะคะ เอ่อ ก็บ่งบอกถึงสถานการณ์ห้วงนี้ว่าเป็นห้วงที่ทุกอย่างกำลังถูกคลี่คลาย ใครที่มีปัญหาทุกอย่างกำลังจะถูกคลี่คลายนะ เธอไม่ต้องห่วงนะ เออ ตอนเนี้ยเธอหันมาดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ หาอะไรที่เธอรักทำนะ ให้สบายใจนะ เออ ทุกปัญหาอะไรที่มีจะถูกคลี่คลายไปทีละเรื่องนะคะ บ่งและบ่งบอกอีกว่ามีผู้ชายวิ่งด้วยข้างๆ เห็นไหม แต่จะเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ ไพ่เขาเปรียบเทียบเหมือนสองคนอ่ะวิ่งแล้วเขายิ้มให้กัน เห็นไหม อีกคนนึงใส่เสื้อหัวใจ เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกว่า มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เธอจะได้พบเจอเพื่อนผู้คนสหายไม่ว่าใหม่หรือเก่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนับจากนี้ไปนะเออเธอจะได้พบเจอผู้คนที่เขามีความจริงใจมีความหวังดีกับเธอเห็นไหมมาวิ่งฮะเปรียบเทียบมาวิ่งคือเข้ามาในชีวิตของเธอนะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริม support เธอได้แล้วก็อะไรที่เธอไม่รู้อะไรที่เธอไม่เข้าใจคนนี้เขาหันหน้ามามองถามฉันได้นะฉันให้ความรู้เธอได้ฉันบอกเธอได้ฉันแนะนำเธอได้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะนะคะล้วนมาเกื้อหนุนส่งเสริมให้คำแนะนำนะคะในเรื่องต่างๆหรืออะไรที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนจะมีคนมาช่วยชี้ช่วยนำนะคะหรืออาจจะชี้ช่องทางการงานการเงินให้ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นสหายที่ดีศัตรูไม่มีนะคะเป็นมิตรสหายที่ดีที่อาจจะมีแบบ ไม่เยอะหรอกแต่เข้ามาคือแบบเข้ามาดูแลเอาใจใส่เราเฮ้ยเข้ามามาแบบ สนใจ อยากจะ เกื้อหนุนเราอยากจะแนะนำเราอยากจะบอกเราหวังดีกับเรานะคะเออก็เป็นช่วงที่ เขาบอกว่าเออเนี่ยจะได้เจอมิตรสหายจะได้เจอไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะคะล้วนเข้ามาด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดีนะคะแล้วก็มาด้วยใจเต็มร้อยเลยนะคะเออ ส่วนเรื่องสถานะการเงินทันทันทันแทนทันทันทันแทน ไพ่จับได้ไพ่ดูสินะท้องฟ้าฟ้ากว้างสว่างสวยนะเดินขึ้นสวรรค์นะตามความยุติธรรมเปรียบเทียบตำแหน่งของการเงินนะคะบ่งบอกให้รู้ว่าเธอการเงินเธอตอนเนี้ยดีขึ้นแล้วนะเงินอะไรที่เธอรอคอยอยู่เธอจะได้นะเออหรือถ้าเธอที่ผ่านมาน่ะติดขัดหรือมีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายหรือการเงินเธอจะมีเงินเข้ามานะเออจะได้จับจ่ายใช้สอยนะหรือไปชำระหรือได้ไปจ่ายแล้วก็จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาให้เธออีกนะตาช่างบ่งบอกถึงความยุติธรรมแล้วก็เป็นไพ่ตัวแทนของสวรรค์ขึ้นสวรรค์อะ ดีขึ้นแน่ๆแหละนะแต่บุญเธอสร้างเท่าไหนเธอก็ได้เท่านั้นตามความยุติธรรมนะอีกในนึงเธอได้เงินมาน่ะนะคะอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เธอต้องการอืม แต่มันก็ให้เธอได้พอจ่ายพอใช้นะคะยังไม่มีให้เธอไปฟุ่มเฟือยนะเธอก็อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยนะเธอได้เงินมาเธอก็ไปจัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อยแต่ที่รู้ๆแน่ๆการเงินเธอมาแน่ๆมาให้เธอได้จ่ายได้ใช้นะจ๊ะยังไม่ได้ให้ฟุ่มเฟือยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้ามันเปิดแล้วในตำแหน่งของการเงินจากนี้ไปนะเส้นทางเดินของเธอจะมีโชคลาภการเงินเข้ามาถ้าค้าขายอยู่ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาและรายได้ก็เริ่มมีเริ่มได้ลาภผลกำไรแล้วนะคะถ้าทำงานอยู่เขาก็บ่งบอกว่าเอ้ยอาจจะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะเออส่งผลให้เอ่อเงินเดือนเพิ่มขึ้นคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นนะคะทำธุรกิจค้าขายอ่ นะคะ แต่ก็กำกับไว้ว่าตามกำลังบุญที่เธอสร้างมานะ แต่ที่รู้ๆ การทางทางเดินการเงินเนี่ยโปร่งโล่งนะ มีให้เธอได้จับจ่ายใช้สอยนะ แบบในเรื่องที่ต้องจ่ายต้องใช้นะคะ แต่ยังไม่ได้ฟุ่มเฟือย และ <coughs> เป็นช่วงเวลานะคะ ที่เธอจะได้มีความสุขอยู่กับคนในครอบครัว เห็นไหมไพ่แห่งความสุขกับบุคคลในครอบครัว พ่อแม่สามีภรรยาหรือลูกนะคะ เอ่อ เป็นช่วงที่ครอบครัวมีความรัก มีความเข้าใจนะคะ มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน แล้วก็มีเรื่องราวดีๆทำร่วมกันนะ เออ นะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ ความสุขความสบายใจมันเกิดขึ้น ถ้าที่ผ่านมาบางครอบครัวห่างเหินอยู่ไกลกันไม่เข้าใจกัน โอ้ช่วงนี้นะคะ ได้เข้ามาใกล้ชิด ได้เข้ามาเข้าใจกัน ได้เข้ามามีทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพของทุกคนแฮปปี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เออ พ่อแม่ก็สุขภาพดี ตัวเธอก็สุขภาพดี เห็นไหมภาพ ทุกอย่างจะเป็นภาพแบบฟ้าเปิดมากเลย เห็นไหมคะ อ่า enjoy มีความสุขร่วมกัน เห็นไหมคะ วันเวลาที่ผ่านมานะ ยืนอยู่เบื้องหลังนาฬิกา เขาบอก ผ่านช่วงเวลาร้ายๆมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแห่งรอยยิ้มนะคะ แห่งความสบายใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ตำแหน่งที่นั่งที่ทำงานก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นงานประจำ เฮ้ย <laughs> เขาบอกว่าที่ผ่านมางานมันอาจจะหนักหน่วงงานลาดงานหลวงยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย การงานเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ เออ ได้เคลียร์ทุกอย่างจบสิ้นแล้วนะ อุปสรรคในการงานจบสิ้นไปแล้ว เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาหายเหนื่อย ถึงเวลานั่งพัก พูดง่ายๆก็คือมันสบายใจขึ้น มันดีขึ้น มันโล่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เออ กว่าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เอ่อยังคงที่ เอ่อ สถานการณ์ในที่ทำงานนะคะ ก็ดีขึ้นด้วยองค์กรของเราหรือธุรกิจของเราก็ขยับขยาย หรือได้เวลาที่ เฮ้ย เปิดแล้ว ลูกค้ามาแล้ว เออ นะคะ ได้เวลาทำงานแล้ว แต่เป็นการทำงานที่ไม่วุ่นวาย ไม่เหนื่อยนะคะ อืม ไม่มีดวงตกงานนะจ๊ะ เออ หรือหน่วยงานไหนองค์กรไหนมีปัญหาสั่นคลอนในเรื่องของระบบ เอ่อ เจ้าของบริษัทก็เข้าที่เข้าทางผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ อืม แล้วก็เป็นช่วงที่ผ่านมาเหมือนตัวเราเนี่ย เธอเรียนรู้อะไรมั่งจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา นี่ไง ฉันรู้หมดแล้ว เฮ้ <laughs> เห็นไหม คนคนนี้เขานั่งสมาธิ เห็นไหม ปงอสุภะเปรียบเทียบนะคะ เห็นเนื้อหนังมังกระดูก <laughs> เนื้อหนังมังสาเกสาโลมานะคะ ทันตาเห็นหมด เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันสอนฉันหมดแล้วนะคะ สอนไม่ให้ฉันประมาทแล้ว เห็นไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มันสอนฉันจนเห็นลึกถึงแก่นเลย เข้าใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว เรื่องของการเงิน เรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ฉันแจ่มแจ้งแล้ว ฉันชัดเจนเรียบร้อยแล้ว อะไรที่คลุมเครือนะคะ มันก็ ชัดเจน นะ อะไรที่มันไม่ชัดเจน ฉันก็เห็นได้ชัดเจน เห็นไหมคะ มันเป็นการเรียนรู้ เป็นการผ่านการเรียนรู้ความชัดเจนทุกอย่างของชีวิตเนี่ยทั้งหมดเลยของชีวิต ฉันสงบขึ้นนะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวเรา อืม มันทำให้เราเนี่ยสงบขึ้น เข้าใจมากขึ้น มันก็เลยทุกข์ใจน้อยลง เพราะมันรู้เช่นเห็นแล้วว่ามันเกิดเพราะอะไรทำไมนะคะ เข้าใจแล้วไม่รุ่มร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ทุกข์แล้วไม่จมแล้วมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และจากนี้ไปฉันจะตั้งใจนะคะ ทำอะไรก็ได้ที่ฉันฝันเอาไว้นะ ฉันฝันอยากมีความมั่นคงให้กับชีวิต เห็นไหม มีบ้านมีรถมีที่ดินมีที่ทาง หรือมีภาระค่าใช้จ่ายอะไร ฉันก็จะโฟกัสตัวฉันแล้วนะคะ เห็นไหม โฟกัสตัวเอง สิ่งที่ตัวเองฝันไว้ สิ่งที่ตัวเองคิดไว้นะ ฉันเข้าใจตระหนักแล้วนะคะ ฉันก็จะโฟกัส หันมาโฟกัส ชีวิตมันสอนอะไรฉันมาเยอะ ฉันก็จะโฟกัส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงินนะคะ ความเป็นอยู่ โฟกัสกับคนที่รักเรา ครอบครัวของเรานะคะ ฉันแบ่งเวลาถูกแล้ว ฉันจะไม่ออกนอกลู่นอกทางอีกแล้วนะ ฉันรู้ว่าฉันควรจะใช้ชีวิตยังไง ควรจะอยู่กับใคร ควรจะทำอะไร และเมื่อฉันมีเงิน ฉันก็ควรที่จะใช้เงินอย่างนะคะ ยุติธรรมเหมือนกันอย่างถูกต้อง ไม่ประมาทอีกแล้ว การเงินมันทำให้ฉันร้อนเป็นไฟ ทำให้ฉันเจออะไรมากมาย เพราะฉะนั้นฉันน่ะพ้นจากเปลวไฟแล้วนะคะ พ้นจากความรุ่มร้อนแล้ว ครั้งนี้การเงินฉันดีขึ้น ฉันจะค่อยๆใช้มันอย่างมีเหตุมีผลตามความจำเป็นนะคะ เพราะชีวิตฉันได้เรียนรู้หมดแล้ว ต่อไปฉันก็จะโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำ การเงินก็จะโฟกัสค่าใช้จ่าย หรือจะสานฝันจะสร้างอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติของฉัน หรือของครอบครัวเพื่อความมั่นคงของตัวฉันและครอบครัว ฉันจะใช้เวลาทั้งหมดโฟกัสกับสิ่งนั้นนะคะ <coughs> อ่ะ นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่อง เอ คู่ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ คนไม่มีคู่ สถานะไม่ชัดเจน ถ้าคนไม่มีคู่ เฮ้ย ฉันแฮปปี้อ่ะ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้อ่ะ ฉันสามารถมีความสุขด้วยตัวฉันเอง เห็นไหม ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง อยู่กับครอบครัวเป็นที่รัก เห็นไหมคะ ท่ามกลางมีแต่ฟ้าเปิดหมดเลยเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ถ้าคนไม่มีคู่เนี่ย อยู่คนเดียวแล้วมีความสุข ฉัน ฉันโฟกัสตัวเองก็บอกแล้วไง ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันมุ่งมั่นปรารถนา ฉันจะสานฝันตัวฉันเอง เออ เห็นไหมนะคะ เออ ฉันอยู่ของฉันได้ ฉันรู้สึกว่าฉันแฮปปี้อ่ะ ฉันสนุกสนาน ฉันมีความสุขมากกว่า นะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะฉันก็ยังรักชีวิตอิสระอยู่อยากเป็นเขาเรียกอะไรอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำยังมีภาระรับผิดชอบอีกยังมีเรื่องราวอะไรที่ฉันยังไม่ได้ทำอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นการที่ฉันอยู่คนเดียวเห็นไหมคะบางทีฉันก็บ้าบ้างบางทีฉันก็เขาเรียกว่าอะไรแบ่งเวลาถูกเวลาทำงานฉันก็ทำงานนะเวลาฉันอยากจะรีแลกซ์ตัวเองฉันก็กลายเป็นคนบ้าๆคนหนึ่งคนเพี้ยนๆคนหนึ่งได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ทำให้ฉันสุขสบายใจขึ้นและสงบขึ้นนะคะการที่ฉันได้ปลีกวิเวกได้เรียนรู้ชีวิตมันทำให้ฉันน่ะออกจากความวุ่นวายได้มากเลยการอยู่คนเดียวสงบที่สุดไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครและทำหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ลูกที่ดีหน้าที่ของตัวเองที่จะสร้างความมั่นคงเห็นไหมฉันมีความสุขกับสิ่งนี้นะไม่ต้องห่วงฉันนะฉันจะมีคู่ไม่มีคู่ไม่ใช่ปัญหาเพราะฉันโอเค ฮะเห็นไหมส่วน คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะเออก็ช่างมาตอบให้เนาะคนที่กำลังเรียนรู้กันอยู่นะ คนที่กำลังเรียนรู้กันอยู่นะอ่าคนสถานะไม่ชัดเจนคบหาดูใจพูดคุยกันอยู่เออฉันก็ไม่รีบหรอกก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆดูใจกันไปเรื่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะต่างคนต่างก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรทั้งชายและหญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่สัมพันธ์ใดๆที่ยังไม่ชัดเจนก็โอเคดีอยู่แล้วอะนะคบหาดูใจกันไปนะคะสบายใจก็มาคุยกันเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ไม่ใช่ว่าไม่ชัดเจนนะก็คือโอเคแหละเราคบกันนะแต่ก็ฉันยังไม่เร่งรีบจะแต่งงานหรือจะใช้ชีวิตคู่หรอกเราก็เนี่ยใช้ชีวิตกันไปอย่างนี้แหละแล้วก็มีเวลาส่วนตัวให้กันและกันเธอชอบตรงไหนเธอก็ไปทำฉันชอบตรงไหนเธอก็ไปทำแล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเหมือนคบหาดูใจกันแบบ ไม่ล้ำเส้นกันอ่ะเออนะคะแล้วก็เป็นเป็นคู่ที่แบบว่า ต่างฝ่ายต่างแบบ สนใจที่จะพัฒนาตัวเองและชีวิตให้ดีขึ้นทั้งคู่เห็นไหมศึกษาเรียนรู้ทั้งคู่เลยนะอ่านอ่านหนังสือเห็นไหมบ่งบอกให้รู้ว่าไม่ว่าชายก็ไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ยเขาไม่ใช่แบบประเภทว่า ไปเที่ยวกินปาต้งปาร์ตี้อะไรไม่ใช่แต่เป็นช่วงที่ช่วงที่แบบว่าเราได้เจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งตัวเราและเขาอะคล้ายคลึงกันความชอบเหมือนกันเคมีตรงกันนะคะฝ่ายหญิงก็ฝักใฝ่สนใจพัฒนาตัวเองหรือจะทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นกำลังเรียนรู้อยู่ฝ่ายชายก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคู่นี้ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นขึ้นและมีพื้นที่ว่างให้แก่กันด้วยคือคือไม่ใช่เป็นรักแบบกิเลสที่แบบหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยหรือตามจี้อ่ะแต่เป็นรักที่แบบว่าพากันพากันพัฒนาชีวิตตัวเองพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะเออแล้วก็เป็นคู่ที่แบบว่าไม่ได้ใช้อารมณ์อ่ะมีความใช้ความเข้าใจกันอ่ะเป็นคู่ที่คบหาดูใจกันเหมือนเพื่อนอ่ะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องคือได้หมดเลยอาศัยความเข้าใจกันเป็นหลักนะคะแล้วก็มีช่องว่างให้แก่กันนะคะส่วนคนที่มีชอบไพ่มากเลยนะสาวโสดก็ตอบสาวโสดหนุ่มโสดนะคนสถานะไม่ชัดเจนก็ตอบแบบสถานะไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะเป็นช่วงของความสุขนะ ใครอยู่ไกลกันสามีภรรยาอยู่ไกลกันนานๆเจอกันทีนะคะบางคนอาจจะได้โยกย้ายกลับมาอยู่ร่วมกันนะคะหรือกลับมาใกล้ชิดกันเขาดูดิอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะพ่อแม่ลูกยืนยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมเออมีความสุขนะสัมพันธภาพในครอบครัว มีความสุขความสบายใจนะภรรยาก็ทำหน้าที่ของภรรยาสามีก็ทำหน้าที่ของสามีคือไม่ขาดตกบกพร่องเลยเห็นไหมคะครอบครัวอบอุ่นนะคะมีเวลาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นตลอดถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณก็คือบ่งบอกถึงการเงินนะการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะเห็นไหมอาหารการกินเต็มโต๊ะเลยความสุขสมบูรณ์ยิ้มแย้มสบายใจนะคะเออเพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ของครอบครัวก็มีสถานะทางการเงินความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเช่นกันทั้งตัวคุณและตัวสามีหรือตัวคุณและตัวภรรยาเอ๊ะ ไม่รู้คุณเราใครอ่านเจอตรงก็รับไปพลังงานดีๆแล้วกันเนาะอืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วถ้ายังไม่มีบุตรก็มีเกณฑ์ได้ได้เอ่อเฮ้ยฉันอยากจะท้องแล้วฉันอยากจะมีลูกก็อาจจะได้มีบุตรมีบริวารเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวจริงๆนะคะมีเวลาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นดูแลใจดูแลกันและกันมากขึ้นนะคะความวุ่นวายออกไปแล้วความวุ่นวายจบลงไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างปัญหาอุปสรรคถูกเคลียร์เข้าที่เข้าทางนะคะและทุกอย่างก็ดีขึ้นชัดเจนขึ้นทีเนี้ยเขาบอกว่าเอ๊ะไพ่จะมีอะไรแนะนำอีกไหมนะการงานการเงินก็ดีและครอบครัวก็ดีและคู่ครองคนรักก็โอเคแล้วพลังงานดีๆมาทั้งนั้นเลยนะไพ่เขาก็เสริมมานิดนึงว่าเธอจ๋าคนเราเนี่ยนะคะ ไปอยู่ที่ไหนนะคะจงสุภาพอ่อนโยนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนแม้นคนที่ต่ำกว่าจะยิ่งนำพาให้ทางชีวิตของเธอได้เจริญรุ่งเรืองนะนี่เห็นไหมเขาบอกผู้หญิงคนนี้ยกมือไหว้แม่บ้านบ่งบอกให้รู้ว่าไม่ว่าคนคนนี้จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่เหนือกว่าสูงกว่าแต่เขายังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นไหมกับแม่บ้านนะคะเอ่อเปรียบเทียบว่าอยู่ตรงไหนก็ช่างจะทำอะไรก็ช่างจากนี้ไปเธอจ๋าอ่อนน้อมถ่อมตนนะคนจะรักจะเมตตาอย่าเหยียบย่ำใครแม้นคนที่ต่ำกว่าจงอยู่เหมือนพี่น้องกันและเธอจะมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เห็นไหมแม่บ้านถือกาแฟมาให้ก็บ่งบอกให้รู้ว่า สิ่งที่เธอส่งออกไปอะนะสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมกับผู้อื่นน่ะนะคะผู้อื่นก็จะส่งต่อกลับมาให้เธอนะเช่นมิตรภาพดีๆนะคะเขาบอกว่าหรืออะไรดีๆเนี่ยที่เขาก็อยากจะบอกเราอยากให้เราอยากหยิบยื่นให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเธอจ๋าเธอจงสุภาพอ่อนโยนกับทุกคนนะคะอยู่ให้เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่นะคะแล้วจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตเธอมากมายอย่างที่เธอคาดไม่ถึงเลยแหละนะคะ ยิ่งสูงยิ่งต้องโน้มตัวให้ต่ำนะคะยิ่งต่ำมันก็จะยิ่งลู่ลมก็เปรียบเหมือนชีวิตนะคะมันก็จะพัดไปได้ทุกที่ทุกทางนะคะไม่หักไม่โค่นแข็งเกินไปมันก็โค่นนึกออกไหมเออ นะคะ แล้วก็คุณคะ <laughs> คุณขาเธอเธอทันเราอ่ะแล้วก็เสร็จ คุณรู้ไหม พวกเราทุกคนเนี่ยเกิดมาก็ บางคนเนี่ยวาสนาดีเกิดมาก็รวยเลยพ่อแม่รวยนะ ทุนบารมีดีเกิดมาก็มีคนเกรงขามนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พวกเราทุกคนเกิดมาด้วยบุญกรรมที่เราทำกันมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถือว่าฟ้าเปิดหมดเลยนะ อะไรดีๆมันเริ่มมาให้เธอคล่องตัวให้เธอเริ่มมีความสุขทุกอย่าง มันก็คือบุญเก่าของเก่าที่เธอสะสมไว้นั่นแหละ เธอเคยทำดีกับใคร เธอเคยเกื้อหนุนใคร เธอเคย ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีอ่ะ มันกลับมาหาเธอแล้วนะ แต่ฉันก็อยากจะแนะนำนะ เธอจะยิ่งโชคดีกว่านี้เลยนะ ถ้าเธอสวดมนต์ไหว้พระให้เป็นปกติด้วยนะ เพราะชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันก็สอนให้เรารู้แล้วนะคะ คนเราเหตุผลต้นกรรม เป็นไปตามบุญ เป็นไปตาม เป็นไปตามบุญ เป็นไปตามการกระทำกรรมที่เราทำไว้ แต่จากเนี้ย เราไม่อยากให้เธอผิดพลาดอีกแล้วแหละนะ เธอหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะ ไม่ต้องไปไหนไกลหรอก โต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระที่บ้านเธอนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เธอจะนับถือนะ เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เธอนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่ที่บ้านเธอนั่นแหละ หม้อข้าวหม้อแกงของเธอนั่นแหละ ที่อยู่ที่อาศัย ที่ทำกินที่ให้ผลประโยชน์รายได้ ให้เธอได้อยู่เป็นสุขสบายจนถึงทุกวันนี้นะคะ ให้เธอสวดมนต์หน่อยนะ ทำให้เป็นปกติทุกวัน เธอก็จะโชคดี เห็นไหม โชคดีพาณิชย์ โชคดีทุกวัน มีความสุขทุกวัน มีความราบรื่นคล่องตัวทุกวัน จะหยิบจะจับอะไรก็โชคดี เห็นไหมคะ ธุรกิจการงานที่ทำก็โชคดี การเงิน ก็โชคดี ความรักก็โชคดี เพราะบุญเนี่ยแหละที่มันจะช่วยอุปถัมภ์ตัวเธอ ให้เธอมีความสุข มีความโชคดี มีความสบายกาย มีความสบายใจ เพราะฉะนั้นคนที่จะอุปถัมภ์เธอคนแรก คือตัวเธอเองนะ เธอต้องอุปถัมภ์ตัวเธอ ด้วยการสวดมนต์ภาวนา ต่อยอดบุญไว้นะ สวยจัง ไม่ต้องเปิดไพ่ต่อแล้วมั้ง และสุดท้าย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่ผ่านมา เธอจงลืมมันเสีย เพราะจากนี้ไป เธอจะนับหนึ่งใหม่ เธอจะเริ่มต้นใหม่ เธอจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเธอ เห็นไหมคะ ไม่ว่าเธอจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ ยืนยิ้มหน้าแป้นแชล่มเชีย เฟอร์นิเจอร์เต็มตัวเลย แบ็คหลังที่อยู่ที่ทำงานสว่างสวยสีฟ้ามาแรงนะคะ เอ๊ะ blue color นะคะ แบ็คหลังก็ดีนะคะ ผู้ชำนาญการผู้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่าจากนี้ไปเธอจะมีชีวิตใหม่ เธอจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ถ้าบางคนเปลี่ยนงานแล้วก็จะได้งานที่ดีที่มั่นคง ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีมีคุณภาพนะคะ ได้ทำ เอ่อ ได้ทำงานที่หน่วยงานที่มั่นคงด้วยนะคะ ส่วนใครทำงานที่เดิมนะคะ ก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เออ และถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของคุณดูสิโอโถงมั่นคงเติบโตขึ้นเหมือนกัน นะคะ ถึงเวลายิ้มแล้วเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะมี ร้องไห้ เสียใจ จมทุกข์ แต่จากนี้ไปทุกภาพยิ้มแย้มแจ่มใสหมดเลยนะคะ และเธอจ๋าจากนี้ไปเธอต้องตั้งตน ตั้งต้น อยู่บนความไม่ประมาทนะ เห็นไหม ถ้าเราประมาทเมื่อไหร่ มันก็เหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นจากนี้ไปทำอะไรจงมีสติในทุกการกระทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงิน คนในครอบครัว คนรัก เพื่อนฝูง สังคมรอบข้าง หรือหน่วยหน่วยงาน เมื่อเธออยู่ตรงไหนในแต่ละวัน ในแต่ละเวลา เธอจงโฟกัสกับสิ่งที่เธอทำณปัจจุบันให้ดีที่สุด มีคุณภาพที่สุด แล้วเธอก็จะได้ที่สุดกลับมาเหมือนกันที่ดีนะคะ ชีวิตมันสอนเราหมดแล้วที่เราประมาทนะคะ เราได้ตระหนักรู้แล้ว ถ้าเราไม่อยากผิดพลาดหรือเดือดร้อนอีกในวันข้างหน้านะคะ ก็ ไม่ประมาทแล้ว <laughs> ไพ่สวยไม่ขออ่านต่อได้ไหม เพราะว่า มันดีหมดแล้วอะนะ มันดีหมดแล้วอะนะคะ ไพ่มันดีแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ารับพลังงานดีๆนะคะ พลังบวกกำลังใจดีๆ หนึ่ง เฮ้ย เชื่อเว้ย เฮ้ย จากเนี้ย ฉันจะต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หนึ่ง ความเชื่อนะมา ความเชื่อนะคะ นำมาซึ่งความมั่นใจ เชื่อ ศรัทธา มันก็จะเกิดแรง ย้ำให้สิ่งนั้นน่ะ มันเกิดขึ้น นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ อ่านไปเรื่อย ไม่มีบท ไม่มีสคริปต์ คิดอะไรได้ก็พูดตามนี้สดๆ บางทีวาจาคำพูดอาจจะแบบไม่ได้สละสลวย ไม่ได้ เรียบเรียงอะไรนะคะ ก็พูดไปเหมือนพี่น้องคุยกันเนาะ เออ เล่าเรื่องคุยกันเนาะ เอาไพ่มาเล่าให้ฟัง มาอ่านไพ่ให้ฟังว่า เอ้ย ไพ่เขาอยากบอกอะไรนะคะ ก็ นี่แหละ อย่าลืมสวดมนต์นะ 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 นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง กำลังบุญเราดี เทวดาก็มีแรง ภายในอริยทรัพย์ คือบุญนั่นแหละ มันเต็ม มันที มันสม่ำเสมอ ภายนอกก็ราบรื่นคล่องตัวนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขทั่วหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ